ปลาเกลือ ภาษาทางภาคกลาง ภาษาบ้านจอยจ้อยเรียกว่าปลาแห้ง หรือว่าปลาหัวขาด มันจะไม่มีหัว เห็นว่าอย่างนี้ก็เป็นปลาที่ กำจัดโรคคอพอกออกไปจาก คนภาคอีสาน แล้วคนแถวบ้านจอยจ้อยก็เป็นคนอีสาน เป็นตำนานเลยนะเนี่ย ปลาชนิดเนี้ย ขายมานานมาก ตั้งแต่เป็นเด็ก ตัวละบาทตัวขนาดเนี้ยสมัย <laughs> ประมาณปี 181920 นะ จำได้ <coughs> คนเฒ่าคนแก่ แถวบ้าน จะเป็นโรคคอพอกกันมาก เพราะว่าขาดธาตุไอโอดีน กินเกลือสินเธาว์กัน เกลือสินเธาว์ไม่ใช่เกลือทะเลเป็นเกลือในบ่อดินขุดขึ้นมาขายกัน ก็มีรสเค็มเฉยๆ ปรุงอาหารได้ <coughs> ตอนนั้นการสัญจรไปมาหรือว่าหนทางยังไม่สะดวก คนเฒ่าคนแก่ รุ่นจอยจ้อยยังเป็นเด็กก็เลยเป็นโรคคอพอกกันหมด <coughs> คอพอกเป็นยังไง คอมันจะบวมเป็นเหนียงตรงใต้คางตรงคอ บางคนก็ลูกเท่าลูกเปตอง ถ้าใหญ่สุดเท่าลูกตะกร้อ จอยจ้อยเป็นเด็กนี่จะกลัวมาก กลัวเขามากัดมากินอ่ะ ตามภาษาความคิดของเด็ก คิดว่าเป็นผีเป็นปีศาจ <laughs> เพราะคอไม่เหมือนเขานี่ แต่ก็ไม่มีใครรักษาหายนะ ก็ปล่อยจนเขาแก่ตายไปเยอะมาก <coughs> พอมารุ่นจอยจ้อยหนทางมันก็เป็นลูกรังก็จริงแต่ว่าสินค้าพวกนี้ก็ ถูกส่งขึ้นไปจากภาคกลางอ่ะ กินตั้งแต่เด็กก็เลยรอดจากคอพอก มันก็เป็นปลาช่อนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าทางภาคกลางเขาไม่มีเกลือสินเธาว์เขากินเกลือทะเล เป็นเกลือเม็ดนั่น <coughs> อีกอย่างมันจะขายคู่กันก็คือ ปลาหมึกแห้ง แต่ว่ามันแพง ปลาหมึกแห้งอ่ะ ส่วนมากก็กินกันเนี่ย ปลาเกลือ <laughs> เรียกซะน่าสงสารเลยปลาหัวขาด อันนี้แหละคือ อาหารที่สยบโรคคอพอก จากนั้นมาโรคคอพอกก็หายไปจากโลกมนุษย์ แต่ก็ยัง แอบอยู่ในโลกมนุษย์นะแต่ว่า ตราบใด มนุษย์ยังกินอาหารทะเลหรือก็ ยังไม่เป็นคอพอก ไม่ใช่ของเล่นๆนะปลาชนิดนี้มีตำนาน <coughs> เนี่ย คนไม่เป็นคอพอกก็เพราะกิน อาหารพวกเนี้ย เมื่อก่อนมีอะไร กินอาหาร ตามป่าตามดงตามดอยกัน ป่ามันไม่มีมันร่อยหรออาหารในป่ามันก็หมด อาหารมากินอาหารตลาด คนรุ่นจอยจ้อยโตมาก็เลยไม่ได้เป็นโรคคอพอก อุ้ยตอนเป็นเด็กนี่เห็นเราตามภาษาความคิดเด็กนะจะกลัวมากกลัวคนคอพอกนะ คอมันใหญ่มันจะมากินเราอะไร แต่ไม่รู้เขาเจ็บหรือเปล่านะ เดินไปนี่เป็นเหนียง <laughs> พูดให้คนรุ่นนี้ฟังนี่คงไม่รู้เรื่องโรคคอพอกหรอก เป็นโรคที่ทำให้จอยจ้อยกลัวในวัยเด็ก ให้รู้จักปลาชนิดนี้นะคลิปเนี่ยว่า ผู้เกิดมาฆ่าโรคคอพอก เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆจะค่อยๆนำเอา ประวัติของอาหารแต่ละชนิด <coughs> ไม่รู้เป็นไรพอพูดอัดคลิปนี่สเลดมาจากไหนหนาไม่รู้ตอนพูด ปกติทั่วๆไปไม่มีหรอก มันเป็นมารอะไรของมันนั่งหนามเนี่ยต้องมาแซม ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆนะ ให้รู้จักตำนานของปลาชนิดนี้เนี่ยนะ นานมากขายมาเนี่ยแล้วก็โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะ ตัวกำจัดโรคคอพอก เพราะเกลือทะเลที่เอามาคลุกเคล้าอ่ะ